Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna
สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าอยู่กับช่องคุณทาโร่นะครับ แล้วก็อยู่กับผมทาโร่นะ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เข้ามาดูแล้วยังไม่กดติดตามให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กันนะครับ ตอนนี้ก็จะถึง หนึ่งพัน sub แล้วนะ ขอบคุณมากๆนะครับผมที่กดติดตามให้กันนะ อ่าสำหรับสำหรับการเล่น Yue นะครับ ก็คือในอ่าเลเวลแรกเนี่ยเราจะอัพเป็น skill สองนะครับ แล้วก็ตอนที่เราจะเดินออกจากบ่อเนี่ยเราปา skill สองมาก่อนครับ เพื่อเก็บ stack นะ คือพอ Yue มันมีสอง stack ใช่ไหม ในการปา skill เนี่ยมันจะทำให้สามารถอ่าพอครบสอง stack ปุ๊บมันจะสามารถใช้ skill ซ้ำได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งหรือว่า skill สองนะ แต่ทีนี้เราจะเน้น skill สองนะครับ ซึ่งมันมีระยะค่อนข้างไกลนะจังหวะนี้เดินเติมเพื่อนมา แล้วก็ poke หนักไปนะผมแต่ว่านั่นแหละเขาเดินมาเติมเยอะกว่านะจังหวะนี้ก็เลยต้องทิ้งทางด้านของช้างไปเลยครับ สุดท้ายก็ไม่ได้ทางด้านของป่าของตรงข้ามมาด้วยนะ ถือว่าเป็นการเวทที่ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับในความที่ช้างของเราเนี่ยไม่ได้มีซีซีอะไรด้วยนะ มันก็เลยทำให้แบบไม่สามารถขัดฝั่งตรงข้ามได้ทำให้เราไม่สามารถเล่นต่อได้นะครับ อ่าอย่างจังหวะเนี้ยเห็นไหมเวลาเคลียร์กลางปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยแป๊บเดียวเคลียร์เสร็จเลยเกือบโดนแก๊กดึงด้วย ก็คือมันเคลียร์กลางค่อนข้างไวครับ แล้วก็ด้วยความที่ระยะ skill ของมันเนี่ย น่าจะไกลกว่า mage ทุกตัวในเกมเลยนะอ่าน่าจะไกลที่สุดนะครับ น่าจะไกลที่สุดนะ อ่ามันอิกกี้อีกหนึ่งตัวเนาะที่เป็น skill ที่ค่อนข้างไกลนะครับ แต่อิกกี้อ่ะมันจะไกลที่ ulti ใช่ไหมแต่อันเนี้ย Yue มันไกลที่ skill หนึ่งสองแล้วทีเนี้ยมันมาไวมากๆนะครับ แล้ว damage มันหนักกว่าอิกกี้ค่อนข้างเยอะมากๆตอนนี้ช้างเราค่อนข้างลึกเลยครับ อ่าจริงๆเขาเก็บไม่ได้เพราะว่าเขา execute พลาดไปนิดเดียวนะ ตอนนี้เพื่อเรามาเล่นต่อนะ แต่ผมก็เดินเข้าไปไม่ได้นะครับผมด้วยความที่ผมไม่มี flicker แล้วนะ ก็ค่อนข้างเสี่ยงแล้วนะครับจังหวะนี้เห็นแก๊กยืนว้านะ จะลองสักนิดนึง <laughs> โดนไม่เต็มนะ ที่จริงโดนเต็มๆน่าจะตายนะครับ โดนบางไปนิดนึง เพราะว่ามันระยะมันไม่ถึงนะ จังหวะนี้เราน่าจะการันตีในการได้มังกรตัวนี้นะครับ ผมเนี่ยจะรักษาระยะการยืนของตัวเองนะ แล้วก็พยายาม poke ใส่ฝั่งตรงข้ามให้ได้แม่นที่สุดนะครับ ก็คือไอการ poke อ่ะมันจะแม่นไม่แม่นก็ขึ้นอยู่กับเชิงของเราด้วย แล้วก็เชิงฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ แต่โดยรวมแล้วอ่ะโอกาสแม่นมันค่อนข้างเยอะถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวที่ระยะไม่ไกลมาก แล้วก็เป็นตัวขาตายนะครับ ยังไงมันก็จะ poke ง่ายมากๆนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราหยิบอ่าตัวนี้มานะครับ ก็มักจะหยิบมาเจอพวกแบบตัวระยะใกล้กว่าอ่าตัวที่ Yue ไม่ชอบเนี่ยก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นคิกซี่แล้วก็ลิเลียนานะครับ ตัวเลนเนี่ย ในบางเกมเนี่ยก็รู้สึกไม่ชอบเหมือนกันนะ เพราะว่าไอตัวเลนเนี่ยมันเข้าหาไปเลยไง พอแบบ เข้าหามาปุ๊บแล้วมันเล่นระยะกลางอ่ะ มันไม่โดน Yue poke นะ เพราะว่า skill Yue มันโค้งออกใช่ไหมล่ะ ตรงกลางมันจะไม่โดนนะครับ พอทีเนี้ย ไอตัวเลนอ่ะมันถ้ามันได้ snowball อ่ะ Yue ก็เล่นยากนะ แต่ถ้าเกิดแบบ คู่กลางเราดีอ่ะคู่กลางเราเป็นแบบตัวที่สามารถสู้กับอ่าตัวเลนได้เนี่ยตัวเราก็ยังชนะอยู่ดีนะครับ ส่วนลิเลียน่าเนี่ยมันมี skill หลบไงมันมี skill หลบแล้วก็มี skill เคลื่อนที่ค่อนข้างไวนะส่วนตัว ยู เอ เนี่ยก็จะอาจจะเดินไปยากกว่านะครับขึ้นอยู่กับ roam ด้วย จังหวะนี้เราจะโถมนะครับผมก็พยายาม poke ใส่นะแต่ผม poke วืดนะครับผมไม่โดนแวนนะก็เลยแบบเสียหายเลยจังหวะนี้ แต่เหมือนแวนนี้จะไล่โอ้โห flick มาเล่นผมเลยนะ อ่ายังดูเชิงอยู่นะผมจังหวะนี้รอซื้อหน่อยครับแต่ผมยังโดนตีดอกสุดท้ายไปนะตายด้วยนะครับแต่ก็เก็บทางด้านของแวนมาได้นะ อ่าเวลาที่เพื่อนๆเล่น ยู เอ นะครับผมอยากอ่าบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ย อ่าสามารถใช้ระยะ skill ได้ดีแล้วอะแบบรู้ timing skill ตัวเองแบบว่าอ่าโยนประมาณนี้ถึงแน่นอนนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลองฝึกการต่อ skill จาก flicker อ่าต่อต่อ skill จาก ulti ของตัวเองนะครับแบบเช่นอ่าเราผลักตัวเองไปข้างหน้าแล้วก็ poke อะไรอย่างเงี้ยเพื่อลดระยะเนาะถ้าทำแบบนี้ได้นะมันจะยิ่งคุมเกมได้ง่ายขึ้นนะครับจังหวะนี้พยายามไล่นะระยะการคุมคุมของอ่า ยู เอ เนี่ยมันค่อนข้างไกลมากๆนะครับแต่ ยู เอ เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องบอกตามตรงว่าพึ่ง roam ค่อนข้างจะเยอะมากๆครับเพราะว่าด้วยความที่ตัวมันเนี่ยอ่าถึงจะมี skill แบบหนีนิดนึงนะแบบ ulti ถอยหลังอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างจังหวะนี้เขาเข้ามาผมก็ ulti สวนไปนะ ก็ก็มี skill แบบนี้นะผมที่สามารถตัวรอดเองได้แต่ถ้าถามว่าไม่มีเพื่อนล่ะ ตายนะไม่มีเพื่อนนี่คือตายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นตัวที่เล่นกับเพื่อนค่อนข้างจะเยอะมากๆครับ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของ ยู เอ ที่แบบ หนักมากๆก็คือทางด้านของ ซี ซี มัน ซี ซี น้อยครับมันเป็นตัวแบบ damage จ๋าไปเลยนะแบบ damage หนักมากแรงมากแต่ ซี ซี ค่อนข้างจะ ไม่มีเลยดีกว่าอ่า ulti นี่มันก็ไม่ได้เรียกว่าแบบ skill ทำจังหวะป่ะมันเป็น skill เอ่อ เขาเรียกว่ามันไม่ได้ทำจังหวะ ซี ซี อ่ะมันทำจังหวะกับตัวเองเนาะแบบเช่นเช่น skill เข้าไปหาหรือหรือ skill ออกมาหนีฝั่งตรงข้ามอะไรประมาณนั้นครับ แต่ roam ตานี้ของเราเนี่ยก็ถือว่าเล่นใช้ได้นะทำให้เราเนี่ยคุมเกมได้ง่ายมากๆครับอ่า แต่รูปเกมเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบจะดูนำอะไรมากนะจังหวะนี้ผมก็เข้าไปเล่นด้านในนะผมแต่เหมือนจะอยู่ในวงล้อมนะแล้วก็เพนเนี่ยไปเก็บทางหน้าของเอลสูไปได้แต่เอลสูเนี่ยก็แลกเพนกลับมาได้เหมือนกันนะครับผมถือว่าจะเป็นจังหวะที่คุ้มค่าอยู่นะไม่ได้แย่นะตอนนี้เกมเราเริ่มบีบขึ้นมาแล้วครับเราเริ่มบีบขึ้นมาแล้ว ด้วยความที่ผมค่อยๆไล่คุมเกมไปเรื่อยๆนะเนี่ยผมก็จะต้องเดินหลบนิดนึงนะครับมันมันเป็นข้อเสีย แต่โดยรวมแล้ว ยู เอ มันถือว่าผมให้อยู่ในระดับแบบ เอส เอส เลยนะ เอส เอส เลยในซีซั่นนี้นะครับแบบโหดมากเก่งมากโกงมาก นะเป็น mage ที่แบบว่าการันตีโอกาสได้ดาวสูงมากๆครับถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมเราแบบโลแค่ roam อ่ะขอแค่ roam แบบเป็นนิดนึงอ่ะคือแบบโหด god แน่นอนครับ แล้วก็เนี่ยจังหวะนี้และเดินตามมานะผมก็โยน skill สวนไปนะครับเรียบร้อยนะชุดเดียวหาย Damage คือ damage มันเวอร์ น่าจะเป็น mage ที่แบบ damage เวอร์ที่สุดในเกมนะ <laughs> แบบโป๊กตูมแบบสะดุ้งอ่ะ ชุดเดียวก็ตายได้นะฝั่งตรงข้ามถ้าเกิดได้ skill ดีๆนะครับ จังหวะนี้ก็โป๊กไปนะเต็มๆดูดิ เรียบร้อยนะ เอลสูซูไม่โดน แหมนึกว่าจะเรียบร้อยแล้ว มาคู่กับเอลสูเลยนะตอนนี้จังหวะนี้เห็นไหมตูมเฮ้ยเขา flick ออกนะ ต้อง flick อ่ะ ไม่ flick ตายนะ จังหวะนี้ยืนซูมนานเกินไปนะเอลสูแล้วเพื่อนเราเล่นสวยนะผมจังหวะนี้ก็เขา flick ออกไปนะ ก็ไม่ถึงนะ ผมลอง flicker ตามก็ไม่ถึงนะครับ แล้วเพื่อนจำ patch ที่มันแบบว่า skill มันไม่ต้องรอปะแบบรูๆได้เลยอ่ะโอ้โห patch นั้นโคตรโกง <laughs> patch นั้นแบบโคตรโหดนะ แล้วก็พอช่วงระยะหนึ่งที่แบบพอ fighter เยอะๆอ่ะแล้วตัวเข้าถึง Yue เยอะๆนะครับ มันเล่นยากนะ อืม มันก็เลยแบบเลิกนี้ไปช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็พอ season เนี้ย เหมือน fighter โดน nerf season นี้นะครับ คนก็เริ่มหยิบ assassin ป่านะตรงบางป่าไฟ fighter ก็มักจะเป็น offlane ซะส่วนใหญ่ละ ก็เลยกลายเป็นว่าตัว Yue เนี่ยก็กลับมาฮิตในการเล่นมากขึ้นเยอะมากๆครับ เพราะว่าพอเป็นอ่าป่า assassin กันนะก็จะเล่น timing กันค่อนข้างไวครับจังหวะนี้เดินมาเติมนะ แล้วก็รอโป๊ะอยู่นะ แต่ว่าโป๊ะไม่ทันนะผมก็ไล่กลับมานะเพลงเข้ามาจังหวะนี้เพนกระโดดไปใส่ creep เฉยเลย แล้วแบบนี้ว่าไง โยน skill เข้าไปแล้วโดนแก๊กเรียบร้อยไหมเดี๋ยวสู flick ตามไป แต่เหมือนแก๊กจะไม่ตายครับ แต่เพนยังอยู่ในพุ่มนะ ผมก็ไม่กล้าโผล่ไปนะ เพราะว่าต่อยเลือดเขาน้อยเนี่ยเขาก็สวนเราแตกนะครับจังหวะนี้แก๊กยืนว้าเรียบร้อยเก็บแก๊กมาได้ สวย แฟนว่าไง อืมได้อยู่ season นี้แบบ carry ฝั่งตรงข้ามก็ค่อนข้างเข้าทางแล้วนะแบบตัวยอดฮิตอย่าง carry ฝั่งตรงข้ามก็คือแบบพวกแบบแวนพวกอะไรเงี้ยคือ ตัวนี้ชอบมาก <laughs> poke ง่ายมากนะ ยิ่งแบบแวนตัวอะไรพวกนี้พวกยอนพวกลาวิวพวกไวโอ poke ง่ายมากครับ ตอนนี้ผมก็พยายามแบบเดินกับ roam ตลอดเลยนะเพราะเพราะด้วยความที่มันเป็น mage ต้องพึ่ง roam จริงๆอะครับพึ่ง roam ค่อนข้างจะหนักมากหนักแบบหนักสุดๆเลย ข้อเสียในการหยิบมา solo rank ที่ผมเห็นแบบ จังๆเลยนะก็คือเรื่องของ ซี ซี กับเรื่องของการที่มันต้องเล่นกับเพื่อนนั่นแหละครับ พอเป็นตัวที่อาศัยเพื่อนเนี่ยมันก็คาดเดายากนะแต่มันไม่ได้อาศัยเพื่อนขนาดนั้นนะครับ ด้วยความที่แบบอ่ามันอาจจะไปเล่นกับตัวอื่นก็ได้ หรือเล่นแบบคุมกรุ๊ปตรงกลางก็ได้ครับแบบเน้นยืนตรงกลางเคลียร์ wave ไปเรื่อยๆรอเพื่อนเกิดก็ได้ แบบไม่ให้กลางแตกเนาะพอกลางไม่แตกเกมมันจบยากมากๆนะครับ แต่เหมือนเพื่อนเราจะไปตรงด้านล่างนะแล้วก็เก็บมาได้สอง kill เลยครับ สวย ตอนนี้ผมก็เนี่ยเห็นไหมผมโป๊กกดดันนะต่อให้เราเนี่ยเจอทางด้านของเออแก๊กนะครับวิธีแก้แก๊กมันง่ายนะวิธีแก้แก๊กมันง่ายง่ายมากนะครับ เดินหน้าชนชนแล้วแบบดูเชิงนิดนึงแก๊กดึงแล้วเราเอี้ยวตัวหลบได้เพราะว่า skill แก๊กมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นครับ อืม จังหวะนี้เรียบร้อยเลยเห็นไหมชุดเดียวนะครับผมชุดเดียว ถ้าเกมแบบนำมากๆเนี่ยบางทีอ่า poke แค่อ่าพอเก็บ stack สองอ่า skill ได้ใช่ไหมเราอย่างอย่างเงี้ยเราจะ poke แรงมากถูกไหม เพราะมันจะ poke เบิ้ลไปเลยเนาะเราจะ poke แรงมากเนี่ยบางบางตัวบางๆเนี่ยโดนเต็มเม็ดเต็มเม็ดเนี่ยก็คือแบบหายได้เลยนะเนี่ยจังหวะนี้แวนเรียบร้อยเห็นปะคือโยน skill แรงมากนะครับแล้วก็พอฝั่งข้ามระยะใกล้กว่าเนี่ยยังไงก็โดนหนักนะแล้วพอตัวล้วงจะเข้ามาล้วงก็ล้วงยากอยู่นะครับแต่สุดท้ายเขาก็ตามมาได้นะด้วยความที่แบบเพนอ่ะอย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดเขาเข้าถึงตัวเราอ่ะต่อให้เขาเลือดน้อยนะเขาก็จะ burst เราชุดเดียวหายอยู่ดีเพราะว่าพอตัวยูเอมันไม่มี skill นะครับมันไม่สามารถใช้ skill ได้มันตีเบาเนาะมันตีเบามันเป็น mage นะครับมันต้องพยายามใช้ skill นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพยายามให้เพนถึงตัวเรานะ ตอนนี้ก็มาช่วยเพื่อนเปิด dark นะเก็บ dark ไปนะครับ ตอนนี้เห็นไหมว่าสังเกตไหมว่าพอผ่านช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยผมคุมเกมแบบคุมเกมยาวเลยนะแล้วก็แบบฝั่งตรงข้ามเนี่ยแทบไม่ได้เข้ามาเล่นแถวหลังได้เลยนะครับผม poke เจ็บตลอดนะทำให้เขาแบบไม่สามารถเปิด fight ด้วยเลือดเต็มได้นะครับตอนนี้ต้องตีออกมาก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดอ่าฟอเรน ulti ยัดใส่เราเนี่ยผมมีโอกาสแตกนะครับ ตอนนี้ก็พยายามแบบรักษาป้อมกลางไว้ก่อนนะแบบเอ่อแล้วผมก็มีทางหน้าของ dark ด้วยเดี๋ยวปล่อย wave เคลียร์ด้านล่างไปเลยแล้วกันนะครับผม แพนด้านี่เห็นปล่อยแล้วเห็นปะเขาเดินกลับมานะพอใน rank ที่แบบเริ่มมีจำนวนดาวที่เยอะขึ้นเนี่ยความแบบหูตาไวขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องการเดินเกมเนี่ยมันจะละเอียดขึ้นเนาะพอเราเล่นได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะพอเราเล่นได้ดีอ่ะมันจะทำให้เพื่อนเราเนี่ยก็เล่นได้ดีขึ้นด้วยนะครับด้วยความที่อ่าเขาก็ไม่ได้ rank น้อยเนาะดาวเขาก็แบบสี่สิบห้าสิบดาวเหมือนกันอะไรประมาณนั้นครับก็ทำให้แบบเกมมันเล่นได้เรื่อยๆแล้วจังหวะนี้ก็ไหลต่อมาฟอร์เรนลำสุดเลย แต่เพื่อนเราเนี่ยยืนซูมอยู่นะผมก็ไม่มี skill นะผมรอ skill อยู่นะผมจังหวะนี้ไล่ poke นะ มี skill แล้วแต่ว่า กว่าจะมี skill ก็นั่นแหละครับเพื่อนเราเก็บไปแล้วนะ คือพยายาม poke ให้โดนนะครับพยายาม poke ให้โดนไม่ว่าจะใน fight หรือว่าอ่าก่อนเข้า fight ก็ได้นะครับคือถ้าเกิดเรา poke โดนอ่ะผมบอกตรงนี้เลยนะว่าถ้าเรา poke โดนโดนเต็มๆสักตัวหนึ่งอ่ะคือจำนวนคนเขาจะน้อยกว่าทันทีเลยครับเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะเลือดฝั่งตรงข้ามอ่ะถ้าเป็นตัวที่แบบไม่ใช่แท้งอ่ะยังไงหายไปแน่นอน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแบบมีโอกาสแตกได้เลยอ่ะเนี่ยจังหวะนี้ดูเห็นไหมโดนไม่เต็มด้วยนะฟอร์เรนก็คือแบบแทบจะแบบต้องเดินกลับบ้านอยู่แล้วอ่ะ ก็ด้วยความที่แบบระยะมันค่อนข้างโกงนะแต่จังหวะนี้เขาเข้าสุดมานะผมเพลงก็ไปเปลี่ยนไม่ได้โฟกัสผมนะไปโฟกัสด้านล่างนะผมก็เรียบร้อยนะเพลงแตกไปนะผมจังหวะนี้ว่าไงว่าไงอืมสวยครับก็จบบ้านไม่ได้นะ ก็เกมนี้จบค่อนข้างไวเลยครับเพราะว่าเราได้คุมค่อนข้างดีแล้วแล้วก็กด ฝั่งข้างค่อนข้างจะติดบ้านตลอดนะครับแล้วพอฝั่งข้างติดบ้านอ่ะพอเป็น comp poke อ่ะมันขึ้นบ้านง่ายครับพอพอจะนึกภาพออกใช่ไหมแบบต่อฝั่งข้ามเจ็บฝั่งข้ามต้องไปดีอย่างเงี้ย creep เข้าบ้านอะไรเงี้ยเขาไม่สามารถเคลียร์ได้นะครับเขาจะเคลียร์ยากกว่านะเพราะเพราะเขาระยะค่อนข้างใกล้กว่านะครับ อ่าก็ประมาณนี้สำหรับการเล่น ยู เอ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเข้าใจไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็น เอ็ม วี พี ของเรานะ ก็คือที่เพื่อนเห็นเพนเล่นฮ่าๆเขาอันดับ ยี่สิบห้า ของประเทศเลยนะ เขาก็แบบเล่นเพนเป็นนั่นแหละ เพียงแต่ว่าในตาเนี้ยเราคุมเกมได้ดีกว่านะครับ พอเกมนำทำอะไรก็ดีนะ พอเกมตามทำอะไรก็แย่นะครับ ก็พอเข้าใจได้นะ แล้วตัวฝั่งตรงข้ามก็เล่นค่อนข้างยากด้วย โอเค ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย